ซูมให้ไว หนิงปณิตาควงลูกรักเข้มหัสวีร์ไหว้ไอ้ไข่โชว์เลขหางประทัด เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเดินสายทำบุญและมูอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับผู้จัดและนักแสดงมากความสามารถอย่างหนิงปณิตา ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงหลังมานี้จัดแน่นจัดหนัก เดินสายไหว้ขอพรอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็ยกทัพทีมงานพร้อมด้วยพระเอกลูกหม้อคนสนิทอย่างหนุ่มเข้มหัสวีร์ไปไหว้ขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช งานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดโชว์เลขหางประทัด ที่จัดไหว้ขอพรนำมาฝากแฟนๆที่รอติดตาม ซึ่งเป็นเลข 37524 และ 11734 พร้อมแปะแคปชั่นว่า ตามดวง #ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไอ้ไข่ หมู่เตลู สายมู งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆ และนักเสี่ยงโชคถูกอกถูกใจ ไม่รอช้า แห่เข้ามาส่องหวังปังกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่จะถึงในวันที่ 16 สิงหาคมนี้บ้างค่ะ